แผลเป็นนี่ นายคือซี่โครงหมูใช่ไหม
ฮะ คุณกลัวจะเป็นพี่ซี่โครงหมูได้ไงลูกชายลุงถังเหรอ
ไอ้ลูกไม่รักดีทิ้งฉันเอาไว้ตั้งนาน ไม่กลับมาหาฉันจะตีลูกไม่รักดีอย่าง
อ๋อ
เออเออเออ
แกให้ตายเลย
อันนี้
เออลุง
มานี่
ใจเย็นก่อนลุงลุงลุงเดี๋ยวเดี๋ยว
ถังอย่าตีเขาสิ
เฮ้ย
ลุงใจเย็น
อย่าตี
อย่าห้าม
ก่อนลุงลุง
เขา
ฉันสิ
ลุงถัง
ใจเย็น เขาจะเป็นลูกลุงได้ยังไง
เฮ้ยเขามีแผลเป็นลูกชายของฉันเองฉันจะจำไม่ได้เหรอ
เอา
ตอนที่เขายังเด็ก เออมีหมาตัวหนึ่งคลอดลูกมาฉันบอกเขาแล้วว่าอย่าไปจับลูกหมาพวกนั้นเขาก็ไม่ฟังสุดท้ายก็โดนหมาตัวนั้นวิ่งไล่กัดเอา แกน่ะแกน่ะทำไมไม่สนใจฉันฮะทำไมไม่สนใจฉันทำไม
อย่าทำแบบนี้สิครับ ผมสำนึกผิดแล้วผมขอโทษพ่อ
สำนึกแล้วแกไม่พูดสักคำก็ไปจะกลับมาก็กลับมาเห็นที่นี่เป็นโรงแรมหรือไงแกไปซะไปซะ
เออผมขอโทษครับพ่อผมรับปากพ่อผมจะปรับปรุงตัวให้โอกาสผมสักครั้งนะพ่อผมขอโทษ
นั่นสิลุงถังพี่ซี่โครงหมูเขาสำนึกผิดแล้วนะลุงลุงอย่าโมโหเลยนะ
อืม
เออผมขอโทษครับพ่อ ยกโทษให้ผมนะผมจะปรับปรุงตัว พ่อครับ
แกกินข้าวหรือยัง ซี่โครงหมูแกมานี่
อ๋อครับพ่อ
พ่อจะเอาสมบัติของพ่อให้แกดู สมัยนี้มันไม่ค่อยจะมีแล้วพวกนี้คือเงินเก่าฮ่องกงเนี่ย สมบัติตกทอด แกจำได้ไหมตอนแกยังเด็กแกชอบกินแป้งทอดไส้หมูมาก
อ๋อจำได้ครับจำได้แม่ชอบทำให้ผมกินที่สุดเลย
เออ ใช่ เนี่ย สูตรอาหารเล่มนี้แม่แกทิ้งไว้ให้ฉันกะว่าจะยกให้แก
เออลุงถังฉันจำได้เมื่อก่อนลุงเคยบอกฉันว่าสูตรอาหารเล่มนี้มีเพียงเล่มเดียวจะให้คนอื่นทั้งแบบนี้เหรอ
ให้คนอื่นอะไรเล่าเขาเป็นลูกชายฉันนะ
แต่สูตรอาหารเล่มนี้เป็นของสิ่งเดียวที่เมียลุงทิ้งไว้ให้ลุงนะเออถ้าตอนนี้ลุงยกให้ลูกชายถ้าเกิดลุงคิดถึงเมียลุงขึ้นมาก็ดูของต่างหน้าไม่ได้แล้วนะ
โอ้ก็จริงฮะ
เออนั่นสิพ่อเขาก็พูดถูกนะขอมีความทรงจำแบบนี้พ่อคุณเก็บเอาไว้เอง
อืม
เอาเอางี้ผมรับปากพ่อผมมีเวลาจะกลับมากินข้าวกับพ่อบ่อย
อ๋อดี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 
ๆ ดึกมากแล้วพ่อรีบพักผ่อนเถอะ
อืม อ๋อได้
ไม่สิ
ว่าไง
ฉันจะไปส่งอาชัยกลับบ้านเราอยู่นี่นะ
อืม
พี่เจียวเป็นคนดีจัง
งั้นเหรอ
พี่ไม่สิ
ฮะ
พี่จะมาเยี่ยมฉันเร็วๆนี้ใช่ไหม
ต้องมาอยู่แล้วฉันคิดถึงเธอนี่นะ
bye bye พี่ไม่สิ
บ๊ายบาย
bye bye คุณกัว
บ๊ายบาย
bye bye ไปเถอะพี่เจียว
บ๊ายบาย
นั่งสิ
อืม
คุณกินไหม
เออไม่ละ
อ๋อ
เออ
นี่ คุณก่อน
คุณเป็นอะไรกับลุงถังกันแน่
เออผมอยากถามคุณแบบนี้พอดี ผมรู้จักลุงถังมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ไม่เคยเจอคุณเลย หรือคุณคิดถือโอกาสตอนลุงถังเป็นอัลไซเมอร์เอาเปรียบเขา
พวกคุณรู้จักกันนานแล้วเหรอ แต่ดูแล้วคุณไม่เหมือนเพื่อนเขาเลยสักนิด
<laughs>
อย่าว่าผมพูดตรงเลยนะ ผมคิดว่าคุณหวังอะไรกับลุงถัง
ใช่ ผมรักเขามาก <laughs> ที่จริงผมกับเขามีความสัมพันธ์แบบไหนผมไม่จำเป็นต้องบอกคุณแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ผมบอกคุณได้ผมไม่มีวันทำเรื่องที่ทำร้ายลุงถังแน่นอน ผมหวังว่าคุณก็เช่นกัน
ขอโทษ ผมอาจเป็นโรคบ้างาน เมื่อกี้ผมพูดแรงไปหน่อย ขอโทษด้วยนะ
อืม
แต่ผมทำงานสังคมสงเคราะห์มาหลายปี และเคยเจอมาหลายเคส หลายคนใช้ข้ออ้างบางอย่างเข้าใกล้กลุ่มคนแก่ ที่จริงคืออยากหลอกเอาเงินพวกเขา ผมกลัวลุงถังจะถูกหลอก
งั้นคุณก็ยอมรับว่าคุณไม่ใช่ลูกชายของลุงถัง
ผมต้องไม่ใช่อยู่แล้ว เมื่อกี้เห็นลุงถังอารมณ์ตื่นตระหนก ผมกลัวส่งผลต่อร่างกายเขาเลยจำใจบอกว่าใช่ บอกตามตรงไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่หวังดีกับลูก แม้ว่าปากลุงถังบ่นด่าซี่โครงหมูบ่อยๆ แต่ความจริงแล้วในใจเขายังอยากเจอลูกมากเหมือนเดิม ในเมื่อเขาดีใจ งั้นผมเล่นเป็นซี่โครงหมูสักระยะหนึ่งจะเป็นไรไป มีพ่อแม่คนไหนไม่รักลูกตัวเองบ้างล่ะ แต่ลุงถังน่าสงสารจริงๆ ขนาดลูกชายตัวเองก็จำไม่ได้ ถ้าคุณเป็นเพื่อนเขาจริงแล้วก็ผมหวังว่าคุณมีเวลาก็มาเยี่ยมเขาบ่อยๆ คุณรู้คนแก่อยู่คนเดียวน่าสงสารมาก ถ้าร่างกายรู้สึกไม่สบาย มีคนเป็นห่วงเขาเพิ่มก็ดีนะ
ผมจะทำหลังจากนี้พอว่างผมจะมาเยี่ยมเขา
ซี่โครงหมู
อ๋อครับพ่อ ว่างๆก็มาเยี่ยมเขาบ่อยๆนะ
อืม <laughs>